สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีด้วยนะคะ วันนี้ช่องเนสเกมเศรษฐีนะคะ ก็มี ไอ ดี เกมเศรษฐีหลักมาขายนะคะ ไอ ดี นี้นะคะก็ถือว่าเป็น ไอ ดี หลักพร้อมแข่งเลยนะคะ เลเวลตันแล้วนะคะ เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ลูกอมดาวอยู่ที่ สามพัน นะคะ ทองอยู่ที่ เก้าแสน นะคะ ระบบ Android นะคะ โอเคเรามาดูเลยนะคะว่ามีตัวอะไรบ้างนะ เป็นตัวละครหลัก สักครู่นะ ถือว่าทำเป็น ไอ ดี หลักได้เลยนะคะ ไอ ดี นี้โหดๆเลย ตัวหลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นเดวินซินนะคะ ซึ่งปิดเว้นไปแล้วนะคะเนี่ย ปิดเว้นไปแล้วนะคะ ตามด้วยจอย ก็ปิดเว้นแล้ว มี buff ยังยังเหลือ buff อยู่นะคะ แล้วก็เป็นนิโค ลูน่าก็มีนะคะ ตามด้วยบารอน แล้วก็เป็นเฟยเฟยที่ถูกปลุกนะคะ ดาตายังก็มี ไอริน นาเดีย พระสุทนชุดแต่งงานก็มี เจ้าชายหลุย มีคาซัตก็มีค่ะ สวิตลูเซีย ลิโกะก็มี โนวาน่าที่ถูกปลุก เลอบัง แอมเบอร์ แล้วก็เวล่าที่ถูกปลุก จีคอ มูฮูน แล้วก็เป็นพระสุทนตัวเก่านะคะ ยูกะก็มี ลีมัส ตัวหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็ปิดเว้นไปหลายตัวเลยนะคะ ถือว่าคุ้มเลย ไอ ดี นี้ อ่า เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูนะ อ่า ก็จะสิ้นสุดอยู่ที่ตรงนี้นะคะ แค่มีเดวินซิน นิโค แล้วก็ลูน่าก็คุ้มแล้วนะคะ ไอ ดี นี้ ถือว่ามีแต่ตัวละครหลักๆแจ่มๆเลยนะคะ สวยทั้งนั้นเลยนะ คุ้มจริงๆค่ะ ไอ ดี นี้ อัญมณีนะคะก็มีตามนี้เลย เรามาดูจี้เครื่องรางกันนะคะ ว่ามีจี้อะไรบ้างจี้เครื่องรางเดี๋ยวจะนำให้ดูนะคะว่ามี S บวก S บวกเจ็ดในกี่ชิ้นนะ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ เก้าสิบห้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยสามสิบ ร้อยสามห้า ร้อยสี่สิบ อ่า มีอยู่ร้อยสามสิบสองชิ้น เอาร้อยสี่สิบอะไรนี่แหละ ลืม ประมาณนี้แหละ ร้อยสามสิบอัพเลยนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ จี้เยอะมาก การ์ดก็แจ่มๆทั้งนั้นเลย จี้หลักๆนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศนะคะ ตุ๊กตาโนวาน่า บอลทอง ตาไม่เคลื่อนย้าย อุปกรณ์แบบลอยฟ้าหรือว่าแปลนลอยฟ้านั่นแหละ แบบท้องฟ้า รองเท้าป้องกัน หมวกสีดำทอง นวมชกแม่นยำ เลสมอนเตอร์ แปลนไฮเทคสีทอง เรือผี แกลน แกลนหลุมดำ อุปกรณ์เขียนแบบราชา โดรนก๊อปปี้ อุปกรณ์เขียนแบบกระโดด มีแปลนเวล่า เครื่องควบคุมเวลาก็มี แทมโบลิน หมวกสงกรานต์ แปลนลอยฟ้ามีสองอันเลยนะ อันนี้ป้ายนีออนนะคะ มีบัฟน่าจะเป็นไกด์ กันไกด์ มีจี้ดูดบริจาคด้วย ตุ๊กตาโนวาน่าก็จะมีเยอะอยู่นะ หลายตัวอยู่ ไม้เท้าหลุมดำเวท ป้ายไม่ขาย จี้ดูดบริจาคก็มีสองอัน เจสเคาน์เตอร์ก็มี หมวกลานะคะ มีแชมเปี้ยน ถุงมือไททัน ปืนฟองสบู่สงกรานต์ โกเลมโล่ รองเท้ากระโดด แบรนด์ไฮเทค ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถือว่าคุ้มจี้เยอะ การ์ดตัวละครก็ปิดเว้นแล้ว คุ้มๆเลยค่ะ ไอ ดี นี้ โอเคค่ะ สำหรับ ไอ ดี นะคะ ก็ขายกันในราคา แปดพัน บาทนะคะ ราคา แปดพัน บาท ก็ถือว่าคุ้มเลยนะคะ คุ้มเลยค่ะ ไอ ดี นี้ สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ราคา แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ